ที่นี่ทางจังหวัดนราธิวาสเองค่ะก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะซึ่งจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ครอบครัวทายาทเจ้าหน้าที่อสที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่อำเภอสุขิรินและอำเภอเจาะไอรองจังหวัดนราธิวาสและก็เงินช่วยเหลือเยียวยาจากเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสค่ะ จากเหตุคนร้ายไม่ทราบชื่อแล้วก็จำนวนนะคะลอบวางระเบิดแล้วก็ซุ่มยิงชุดคุ้มครองตำบลเกียเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บหกรายและวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งหลักว่านี้ค่ะวาทีรอยตีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับสองหมู่ที่สามตำบลมาโมงอำเภอสุขิรินมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวนห้าแสนบาทให้แก่ครอบครัวทายาทสมาชิกเอกวีรพลอับดุลลาลิมสังกัดชุดคุ้มครองตำบลเกียชุดรปภครูประกอบด้วยมารดาภรรยาแล้วก็บุตรจำนวนสามคนแล้วก็มอบข้าวสารหนึ่งกระสอบค่ะเพื่อนำไปทำบุญประกอบพิธีทางศาสนาโอกาสนี้ค่ะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสกรณีเสียชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบหนึ่งอาห้าพันบาทค่ะ
หลังจากนั้นในช่วงบ่ายนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดหมู่ที่ห้าตำบลบาเระเหนือที่อำเภอบาเจาะไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวน ห้าแสนบาทนะคะให้กับครอบครัวของสมาชิกมัสลันแซะเฮงสังกัดชุดคุ้มครองตำบลจวบชุดรปภครูที่อำเภอเจาะไอรองจังหวัดนราธิวาสแล้วก็มอบให้กับทายาทอีกจำนวนเซ่รายค่ะก็ยังพ่อแม่แล้วก็ยังลูกสาวนะคะแล้วก็มีภรรยาด้วยแล้วก็มีการมอบข้าวสารหนึ่งกระสอบเพื่อจะนำไปทำบุญในการประกอบพิธีทางศาสนาค่ะนอกจากนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะในฐานะประธานที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสกรณีเสียชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ย ห้าพัน บาทจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลจวบอำเภอเจาะไอโรงขนาดออกฐานเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูในพื้นที่หมู่สองตำบลจวบอำเภอเจาะไอรองจังหวัดนราธิวาสและวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ